ครับสำหรับ อี พี นี้ ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการนำ Canva ลงไปใส่ใน Google Sites ของเรานะครับ ส่วนโดยส่วนมากคุณครูจะทำผลิตสื่อจาก Canva และก็นักเรียนทำผลงานส่งใน Canva นะครับ ทีนี้มาดูวิธีที่หนึ่งกันนะครับ วิธีที่หนึ่งในกรณีที่เราสามารถแก้ไขงานชิ้นนั้นๆได้ หรือเป็นงานของตัวเรานะครับ ที่เรามีสิทธิ์แก้ไข ให้ท่านไปที่คำว่าแชร์นะครับ แชร์ ท่านจะเห็นคำว่าเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างสุดเลย เพิ่มเติมนะครับ ปึ๊บ จะมีเครื่องมือใช้งานได้ตรงนี้นะครับนะครับ สีเขียวๆที่ผมเลือกไว้แล้ว รายการแบบฝัง เป็นแท็กเปิดปิดตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่น คลิกนะครับ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่ท่านจะไปเปิดตรงนั้นนะครับ ให้ท่านเปลี่ยนจากทุกคนที่มีลิงก์ให้เป็นดูได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมาแก้งานของท่านนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำตามขั้นตอนเลย แล้วก็เลือกแบบฝังนะครับ จะปรากฏเป็นสองแถวแบบนี้นะครับ แถวแรกเป็นโค้ดฝังแบบ เอช ที เอ็ม แอล แถวที่สองเป็นลิงก์ฝังอัจฉริยะ เขาก็จะบอกแพลตฟอร์มที่รองรับ ท่านสามารถเข้าไปศึกษาตรงนี้ได้ว่าแพลตฟอร์มอันไหนรองรับบ้างนะครับ ลิงก์ของเราได้หรือเปล่า ท่านก็คัดลอกในบรรทัดแรกนะครับ โค้ดแบบฝัง กดคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่ Google Sites ของท่านนะครับ ไปที่ Google Sites ของท่าน ปึ๊บนะครับ ท่านจะเห็นเครื่องหมายแบบเดียวกันด้านขวามือนะครับ คำว่าฝังนะครับ ปึ๊บ กดหนึ่งครั้งจะเด้ง pop up แบบนี้มานะครับ ฝังแบบ ฝังจากเว็บนะครับ ที่เราเลือกอยู่เป็น default ก็คือ ยู อาร์ แอล นะครับ ให้ท่านเลือกเปลี่ยนใหม่เป็นฝังโค้ดนะครับ จะเป็นวางโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ท่านก็กดวางได้เลย Control V ได้เลยนะครับ กดคำว่าถัดไปนะครับ เขาจะปรากฏตัวอย่างขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดแทรกได้เลยครับ อันนี้เป็นกรณีที่หนึ่ง แล้วท่านก็ขยายตาม ขนาดของงานของท่านนะครับ ขยายให้พอดี ปึ๊บ เล็กใหญ่ก็ว่าไปนะครับ กรณีที่สอง อันนี้กรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่สอง ถ้าเป็นลิงก์ Canva ที่นักเรียนแชร์ให้ท่าน หรือท่านไม่มีสิทธิ์แก้ไขนะครับ เป็นของคนอื่นนั่นเองนะครับ กรณี ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นลิงก์สำหรับดูได้เท่านั้น คัดลอก แล้วก็มีนักเรียนนำมาส่งท่านนะครับ นักเรียนนำมาส่งท่าน ท่านเปิดดูได้ อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ ให้ท่านไปที่คำว่าแชร์นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ หรือท่านจะก๊อปลิงก์ตรง ยู อาร์ แอล ตรงนี้ได้เลยนะครับ คัดลอกลิงก์ กลับไปที่เว็บไซต์ Google Sites ของท่านนะครับ ท่านก็วางนะครับ วางแบบฝังเหมือนกัน แต่จะเป็นการใช้ ยู อาร์ แอล นะครับ แต่ Canva จะไม่อนุญาตสิทธิ์ให้โชว์ตัวอย่าง จะเป็นลิงก์แบบนี้ แต่ท่านเห็นเครื่องหมายเปิดแท็บใหม่ไหมครับ ตรงนี้ที่เป็นลูกศรชี้ ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าท่านอยากให้โชว์หน้าแรกแบบนี้ วิธีการที่แนะนำนะครับ ให้ท่าน print screen print screen ในส่วนที่เป็นรูปภาพ นี่นะครับนำมาวาง พอ print screen เสร็จก็ Ctrl V เหมือนกันวาง แล้วท่านจะเห็นเครื่องมือที่เป็นโซ่แบบนี้ใช่ไหมครับ เครื่องมือแทรกลิงก์ ท่านก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้แหละครับ ลิงก์ที่ท่านเปิดงานนะครับ คัดลอกลิงก์มานะครับ อันนี้อันนี้ลบออกไปก่อนนะครับ คัดลอกลิงก์มาแปะในรูปภาพปุ๊บนะครับ ก็กดใช้งานนะครับ เหมือนกันปุ๊บจะมีลิงก์ตรงนี้ เวลากดเผยแพร่นะครับ พอกดเผยแพร่มาดูตัวอย่างว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งกรณีที่หนึ่งเป็น Canva ที่ท่านทำสื่อไว้นะครับ เป็นเจ้าของ ท่านจะสามารถดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ก่อน กรณีที่หนึ่งนะครับ ท่านจะสามารถกดคลิกดูสไลด์ Canva นั้นได้เลยนะครับ กรณีที่สองจะไม่มีการโชว์เล่นนะครับ แต่ถ้าเอาเมาส์ไปชี้สังเกตไหมครับ จะเป็นลูกศรลูกมือ แล้วท่านกดคลิก มันถึงจะเด้งไปหน้า Canva อันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งและสองนะครับสำหรับการนำลิงก์ Canva นะครับ ไปแปะใน Google Sites นะครับ ก็จะมีสองลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าท่านใดมีรูปแบบอื่นๆก็สามารถแชร์กันเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ